สบายดีทุกคนเดอ้อมืัอนี้อยู่กับบ่าวน้อยนะว่างมันนี่วันี้บ่าวน้อยพามาเลี้ยงแม่ม้เนี่งยเลี้ยงแบะอ,อยู่ป่ามันอยู่โคกพี่นอ้องถ้ารับปล่อยเดี๋ยวก็ปล่อยแหละให้มันกินหำก่อนแบะบ่หลายดอกพี่นอ้องแม่ซิบไปโตแม่มัน จะได้มากับจะได้มากับปล่อยแหละปล่อยมันไปหากินกินหยาเนนาๆคอกมันยังอยู่ในคอกจะได้เนีน่ยไรเนี่ยเอาห้อมให้มันกินใส่หาง <c oughs> เริ่มสวยเลยนะเนาะบิดโมงปล่ายบิดโมงสี่สิบแหละเดี๋ยวนี้กัน2ิบสองโมงกับสิบปล่อยละ นี่เด้อแบ่บ่าวน้อยบ,บ่าวน้อยเอาเห็ดห่านเอาไม้ไผ่เอาไม้ไผ่ให้มันกินมันกินเล็หน่อยจะหนึ่งจะหนึ่งก็ปล่อยแหละมันกินเพราะอุ่นท้องก่อนเนาะอันนี้เห็ดห่านใส่ไม้ไม้ใบไม้มมตกสศิรินเนาะเอาใส่ข้างเดีใส่เครื่องห้แบ่มันรอเขาไปกิน บางตัวก็กินห่ำไงก็มีเนาะเอาห่ำเกลือบางตัวมันก,ก็กินห่ำได้บางตัวมันหมักห่ำกันด้นั่นใบไผ่เนาะเอาบใบไผ่เพื่อกินนี่ก็มาสวนนั่นแหละเหมือ ตักนั้นก็กินหะ้ามตัวหนา่งักห้าม มีแด่พี่น้องใส่เบิงใส่เบิงพอพันมันตัวเทิกกินใบไผ่ ใบไผ่มักนก็หมักเนาะกินดีอยู่สิบปอยล้วบบนี้ปอยแล้วก็ได้น้ำหลังมันแลย้ยมันไปเข่าวสวนหย่าแล้วยันไปเข่าวสวนมันก็นจะเน,นาะแถวนี้เขาปลูกมันใน่ามูมีตัวใดอยากออกเปิดคอกเลย แคมซีพี่น้องเอ้ยเลี้ยงแบ่แบลุกซอดได้หนิเด้อพอพันแม่ลาดหูมนักหัได้โตมันได้อยู่แบบเด็กๆหมูมันโตหัวหัวขาวเนะตัวนาแวยอะไรหมูมันกินใบเบนเอา ผนตกใหม่ว่านี่ใบไม้มันก็เลยเขียวงามเนาะแใ่มันก็หมักขนาดเลยกินแต่กินแต่เนื้อได้เพลินเลยหมักกินแต่เนื้ออ่อนอ่อนหอนี่น้องเอ้ยหอนมันหน่อยพันพันใบไม้เนาะเล็กใบอยังคือใบตะกบแหละมันกิน กินตนา่าเลย,เยตี่นมันกัน,นไอ้คือใบตะกบเนี่งเจ,จักต้นเนี่ยผ่าโค้งและสิทยิ์ไม่อยากมันไปไก่นะพีน่น้องก็เลยก็เลยเลี้ยงก็เลยหาพันธุ์งาหมวงงาไหมละหายมันมันปล่อยไปไนี่ไปไก่เลยพี่น้องเลย ถ้าเข่าชว,วนหมอกชวนมั่นกันเจ้วกินมั่นใหญผันเจ็บท้องนี่ก็ยังอยู่บกครบานี่ก็จะไปทางไหนอีกละซุ่มมาก,กระดิ่งนะมบเห็นจ้าตัว<า>หากได้สองโัหลุกสดเลกับตัอย่างมาในโม,โมูอเไรเนี่ย To Tô có tôi thức. To khảo nên là tôi thức. Một đáng nào, mẹ em. To mẹ mọc hân mình cả. <laughs> ว่นนี่แม่ลาดบอน,นี่ยแม่ลาดพอลาดบอน,นี่ยบอได้ซอดแม่ลาดหนักข้นดีแ้ในในน้องอ่็อยากเซิร์กันไนนะด้แม่มันาขาวกินไม่แต่แซ่บนะสุนะหย่มอมน้ำกบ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 บตาว่หย่อม,มักม่วง อ๋อไม่เลวเบลมงขาวอีขาวหูยาวนี่เนาะนี่พันแท้มอนี่พันแท้มอนี่พ่อพันแม่พันได้แม่มันกันแล้ว bởi ba đấy, Để cốc mình bay ta cốc này nó, cốc nha มากได้นี่เลยเลยอ่ะ,อะสำหรับคลิปนี้กะจบไว้ทำนี้เนาะพี่น้องเนะาะเด็กน่าก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้อง ผมมียังหลายคลิปเนี่ยมาเลี้ยงแบ้ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสําหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ